อย่าได้คิด อย่าได้ทำ อย่าได้เป็นความหวังของครอบครัวหรือของใคร เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ เราต้องแบกปัญหา แบกภาระ แบกหน้าที่นะ ช่วยเหลือแก้ไขด้วยเงินทอง แรงกายแรงใจที่เราต้องทำ เอาอีหลีเด้อ เพราะฉะนั้นอยู่ในแบบที่ตัวตนเป็น อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน รักครอบครัว อย่าลืมรักเจ้าของนะคะ ให้มันพอดี แบบบ่ต้องเดือดร้อน สิได้บ่เจ็บปวด คือป้าๆ แม่ๆ เพิ่นมาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้อง อย่าได้คิดเป็นจุดศูนย์กลางของครอบครัว เสาหลักนะ หนักๆ <laughs> อยู่ตรงกลาง โอ้ย เมื่อยคักอีหลี แค่คิดก็เมื่อยละ <laughs> ความหวังของทุกคน แล้วก็เฮ็ดให้ใครผิดหวังบ่ได้ด้วยสิ <laughs> อย่ามาหวังกับข้อยเด้อ